วันนี้ก็จะมีบุญพิเศษอีกบุญหนึ่งเนื่องจากว่าพระมหาธรรมกายเจดีย์เป็นเนื้อนาคมูลโลกโลกกล้านี่ก็อยู่กับพวกเรามาแล้วยี่สิบห้าปี
สาธุ
ยี่สิบห้าปีวันนี้ใครก็เริ่มไปเห็นว่ามันก็สีตรงองค์พระผิวก็เริ่มจะจางๆไอ้ที่จางเพราะว่าทั้งฝนทั้งลมกรดเพราะวันนี้มลภาวะแถวนี้สูงมาก
ครับ ครับ
ทั้งแดดนะครับ จริงๆตอนเริ่มต้นที่เราสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ทีมงานก่อสร้างได้รายงานหลวงพ่อของเราหลวงพ่อธรรมชโยบอกว่า อนาคตองค์พระเราอาจจะเป็นสีเขียว
ครับ
เนื่องจากว่าตัว องค์พระธรรมกายเจดีย์หล่อด้วยซิลิคอนบรอนซ์ มีจำนวนมีโลหะทองแดงสูงมาก ถ้าระยะยาวโดนอากาศโดนปฏิกิริยาเองเนี่ยถ้าเจอกรดมันจะออกเป็นสีเขียว ถ้าเจอด่างเนี่ยออกเป็นสีน้ำตาลเข้ม ให้จะเจอแน่นอนอย่างเงี้ย
ครับ
แต่หลวงพ่อบอกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ตราบใดที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ ขอให้เจดีย์เป็นสีทอง
สาธุ
ทีมงานก็สุดท้ายก็เลยเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนก็เลยได้เทคโนโลยีหนึ่งเรียกว่า ion plating
ครับ
เป็นการแลกประจุไฟฟ้าที่ผิวให้เป็นทองคำแต่เราก็ใช้ทองคำไม่เยอะนะบางมากเพราะว่ามัน ไม่กี่ไมครอนคือน้อยกว่าหนึ่งมิลลิเมตร เคลือบ
ครับ
เราจึงได้องค์พระออกสีทอง แต่เนื่องจากว่าเวลาผ่านมา ยี่สิบห้า ปี เจอฝนด้วยโดยเฉพาะทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมรสุมเข้าทางนี้เนี่ย ลมมันปะทะ องค์พระหรือแดด หรือ ลมก็พา เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้า มาตอนนี้เยอะมาก
ครับ
อันเจดีย์ถ้าเราบางคนสังเกตทำไมเริ่มเปลี่ยนสีบ้างสีจางบ้างสีซีดบ้าง ก็ให้ทราบว่า ท่านก็อยู่มาแล้ว ยี่สิบห้า ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อนโยบายให้ ท่านและ ปีนี้สองห้าหกแปดนี่ วันที่ยี่สิบสองเมษายนจะเป็นการครบรอบยี่สิบห้าปีของการฉลองมหาธรรมกายเจดีย์ด้วย
ครับ
แล้วก็วาระแปดสิบเอ็ดปีหลวงพ่อของของเราด้วย แล้วก็จะได้ มีเจดีย์อันสง่างามต้อนรับพระสังฆาธิการทั่วประเทศ สี่หมื่น วัด พวกเราจะยอมไหมถ้าเกิดเจดีย์เราสีออกหมองๆนี่ยอมไหม
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอมเพราะฉะนั้นเองวันนี้ก็จะมีบุญพิเศษจะทำอย่างไรนโยบายบอกว่าให้ซ่อมสีผิวมหาธรรมกายเจดีย์คือสีองค์พระ สามแสน องค์อย่างด่วนจี
ครับ
ให้ทันฉลองงานยี่สิบสองเมษายน เราก็จะมีเวลาสามเดือน
ครับ
สามเดือนนี่วิธีปีนี้จะต้องใช้เวลาให้ทัน เหลือวิธีเดียวก็คือว่า ส่งพระเราทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดนะคัดแล้วไปขัดองค์พระสามแสนองค์ทุกองค์ทุกซอกทุกมุมก่อน
โอ้
ขัดเสร็จแล้วค่อยพ่นเคลือบสีทุกองค์
โอ้ ครับ
จึงจะทัน
โอ้
เราไม่สามารถที่จะเอาองค์พระเพราะว่าการออกแบบนี้องค์พระเจดีย์ถูกล็อก เอาโอมาเพตติ้งไม่ได้
ครับ
ถ้าให้ทันเนี่ยมีทางเดียวคือ ขึ้นไปขัดทั้งทุกองค์
โอ้โห
แล้วก็เคลือบสีใหม่หมด
ครับ
ให้เวลาไม่เกินสามเดือน
อืม
ต้องเสร็จทัน นั้นทีมงานก็รับปากว่าทัน สามเดือน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นบุญพิเศษที่ว่ามันก็ข่าวดีอันแรกก็คืองานคุ้มครองโลกให้พวกเราเตรียมตัวก่อน เตรียมตัวด้วยเตรียมเวลาแล้วเตรียมปัจจัย
ใช่ครับ
เราจะสร้างบุญใหญ่คือถวายมหาศาล สี่หมื่น วัดทั่วไทย
ครับ
นะ แต่ก่อนจะทำสิ่งนี้ได้ก็ต้องมาซ่อมผิวมหาธรรมกายเจดีย์ก่อน อ่าขอดูแผ่นแรกก่อนสไลด์แผ่นแรกครับ บุญนี้ก็ได้รับนามมงคลชื่อว่าบุญสุวรรณรังสรรค์มหาธรรมกายเจดีย์
สาธุ
แผ่นที่สอง เพื่ออะไรก็เพื่อรังสรรค์มหาธรรมกายเจดีย์อันประกอบด้วยองค์พระภายนอกนี้สามแสนองค์ให้เป็นสีทองเหลืองอาราม
สาธุ
วิธีการอย่างไรมาดูวิธีการ โดยวิธีการก็คือขัดสีองค์พระทั้งสามแสนองค์
โอ้
แล้วก็พ่น พ่นเคลือบด้วยสีทอง
ครับ
นะวิธีการอ่ะต่อไป ระยะเวลาการดำเนินการสามเดือน
อืม
จะเริ่มต้นตั้งแต่สิบสามมกราคมสิ้นสุดสิบสามเมษายนฉลองสงกรานต์
ครับ
เจดีย์จะเหลืองอลามเพื่อให้ทันงานวันคุ้มครองโลกยี่สิบสองเมษายนสองห้าหกแปดปีนี้
ครับ
อ่าแล้วจะทำอย่างไรดีอ่าวันนี้ก็เลยเป็นหน้าที่พวกเรา อ่าที่จะได้เอาบุญอ่า รังสรรค์เจดีย์ให้สีทองเหลืองอลามอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อ่าดูแผ่นสุดท้าย นี่ไง นะก็เป็นบุญพิเศษว่าบุญที่เราจะได้บูรณะเจดีย์นี่หายากนะ สามแสนปลื้มสามแสนองค์สามแสนสตางค์
สตังค์
นะก็อยากให้พวกเรานี่นะวันปีใหม่วันนี้วันที่หนึ่งนี่นะให้เอาบุญนี้กันทุกคน
องค์ละสตังค์
อย่างน้อยองค์ละสตางค์นะ หนึ่งสตางค์สามแสนสตางค์ก็คือ สามพัน บาท
ครับ
นะวันนี้นะให้เราคือแล้วก็จะทำที่ตู้ก็ได้ออนไลน์ก็ได้
ครับ
อยากให้วันนี้เลยแล้วเราจะได้ไปเดินคุยกันนะว่าวันนี้วันปีใหม่เราทำบุญสามแสน
ครับสามแสนใช่
นะเจอใครก็สามแสนคุณทำสามแสนหรือยัง
ครับ
ก็คือท่านนักบุญทุนน้อยก็ขอให้เริ่มที่องค์ละสตางค์
ครับ
นะคือสามแสนสตางค์แต่ถ้าทุนหนักก็ไปที่องค์ละบาทเลย
ครับ
นะแต่ว่าทุกคนขอให้อยากได้ตั้งเป้าหมายนี่นะ เอาบุญพิเศษ เราจะได้เอาบุญนี้บูชา ซ่อมสีพระมหาธรรมเจดีย์ให้เหลืองอร่าม บูชาธรรมหลวงพ่อของเราด้วยบูชาพระพุทธเจ้าทั้งหมดด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นบุญใหญ่ ก็อยากให้วันเนี้ยวันปีใหม่ปีนี้ปีดี เราจะได้เอาบุญนี่นะ
ครับ
บุญอื่นเราก็ทำแล้วแต่บุญนี้อยากให้เริ่มต้นวันนี้เลยนะใครมีโทรศัพท์ก็โอนเลย
ครับ
นะ โอนคนละสามแสนสตางค์ดีไหม
ครับดีครับ
นะแล้วเราจะได้เห็นเจดีย์เนี่ยวันสงกรานต์เนี่ยจะเหลืองอร่าม แล้วก็เป็นหน้าที่ของทีมก่อสร้างจะต้องคัดพระขึ้นไปทำหน้าที่แทนเรา
ครับ
เพราะมีคำสั่งว่าการขึ้นไปบูรณะเจดีย์หลังจากฉลองมหาธรรมกายเจดีย์แล้วให้พระภิกษุสงฆ์ขึ้นไปเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเองก็เดี๋ยวก็จะมีพระของเราก็จะอาสาพวกเราเนี่ยนะช่วงสามเดือนนี้ก็จะไป ไปซ่อมสีผิวของพวกพระพวกเราทุกองค์นั่นแหละ
ครับ
นะให้ให้ดีแล้วก็จะพ่นเคลือบสี ให้ทันฉลอง ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกแปด ก็ย้ำนะก็ ปีนี้วันเกิดหลวงพ่อของเราครบ แปดสิบเอ็ด ปี ก็จะมีงานใหญ่คืองานถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น วัดทั่วไทย ใครจะเริ่มวันนี้เลยก็ได้
ครับ
นะเราจะได้มีเวลาเมื่อเช้าเราก็บูชาข้าวพระแล้วเราจะได้อธิษฐานให้สมบัติเรามาทัน
ครับ
นะทันทั้งทุกๆงานนะโดยเฉพาะยี่สิบสองเมษายนนี่จะต้องใช้งบเยอะมากนะให้สมบัติเรามาทันที่จะให้ให้ให้หลวงพ่อของเราได้บุญใหญ่กันนะก็ขอแจ้งข่าวดีเพียงเท่านี้
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระ